ไขมันเกาะตับ ไขมันในเส้นเลือด ค่าตับสูง เจ็บขี้โครงอะท้องอืดอะไรเงี้ย เหนื่อยอะเวลาเดินขึ้นลงเดินทำงานออกไปดูงานอย่างเงี้ยมันเหนื่อย อายุ 57 ปี อาชีพ รับเหมา ทำถัง เบาหวาน ไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็ไปเจาะตรวจตับก็มีไขมันเกาะตับ ไขมันในเส้นเลือด ค่าตับสูง เจ็บขี้โครงอะอืดท้อง ท้องอืดอะไรเงี้ย เหนื่อยอะเวลาเดินขึ้นลงเดินทำงานออกไปดูงานอย่างเงี้ยมันเหนื่อยอ่อนเพลียกลางวันอยากจะนอนง่วงเงี้ย มันเหนื่อยก็ไม่อยากทำไง ทานไปแผงแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้น แข็งแรง ไม่เหนื่อย ไม่ง่วงนอน ท้องไม่อืดทำงานได้ปกติทั้งหมดอะ6กล่อง กินแล้วสุขภาพเราดีขึ้นอะไปไหนได้อะไรเงี้ยไม่เหนื่อยไม่เพลียขับรถไกลๆได้อะไรเงี้ยคุณภาพแบบเนี้ยกินแล้วมันดีแบบเนี้ยคือคุ้มเราก็ดูตามเฟซนี่แหละไม่มีใครแนะนำก็เปิดดูเนี่ยแหละลองสั่งมากินดู ปกติสั่งหลายๆอย่างกินแล้วแบบมันไม่เห็นผลซื้อทิ้งบานพอมากินตัวเนี้ยกินแล้วมันได้ผลนะพอมันดีขึ้นแล้วก็เลยสั่งต่อเลย